ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่ตัวใหญ่แล้ว
โอ้ยตัวใหญ่จ้าตัวใหญ่จ้า โอ้ได้นะ
นึกว่าปลาหมึก
อุ้ยตัวใหญ่จ้าตัวใหญ่อุ้ยนั่นอีกตัวบ้าเท่าอ่ะเน่เน่อ้วนเด็กเดียวดีดอยู่
ยังมีอยู่เลย
อืม
โอ้ หมด
อุ้ยนั่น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 อีกตัวอีกตัว
หมด
ลุงบ่าวสาวปูหากินบ้านๆสวัสดีค่ะวันนี้เรามาวางอวนกุ้งตอนน้ำขึ้นกันนะทุกคน ไม่รู้จะมีกุ้งให้วางหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะ
ครับ
ตอนนี้ลุงบ่าววางไว้แล้วนะเดี๋ยวรอ รอสักแป๊บหนึ่งรอให้กุ้งมันขึ้นมาติดนะแล้วค่อยเดินไปตัก นะนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาปลา โอ้ ปลาตะกรับ
เดี๋ยวเร่
นั่นนั่นนั่นตัวใหญ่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 จ้าตัวใหญ่ โอ้
มันก็คือเต่านั่นนั่น
โอ้โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่จ้าตัวใหญ่จ้า
นี่ตัวนี้ก็ตัดหน้า
อืมโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ช่วยลุงบ่าวช่วยลุงบ่าวอู้ตัวใหญ่เบ้อเลยจ้ะทุกคน อุ้ยเอามาเทก่อนลุง เอามาเทก่อน เดี๋ยวมันโดดออก โอ้ตัวใหญ่เบ้อเลยอุ้ยกุ้งดีดออก โอ้ตัวใหญ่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 
มันไม่ตัดเลยอู้
โอ้ โอ้ยตะกับตัวใหญ่ตะกับตัวใหญ่นี่กุ้ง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 
กุ้งมีเลื่อยหรือ
ศูนย์ โอ้ยกุ้ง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 
เอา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 
โอ้ได้ไหมลุงได้ไหมลุงได้ไหมลุง
ได้แต่ได้ยักษ์
ได้นะ โอ้ยได้จ้ะได้จ้ะ
หลับเลย เออดีปั๊บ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 เลย
โอ้ยได้จ้ะ
นี่ตัวเยอะ
อุ้ย โดดออกมาเร็ว
ตัวนู้นโดรอบมาเลย
อ๋อคนละตัวนะทุกคน
ทำตั้ง นั่นนะ
ไหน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 โอ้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 
โอ้โหเกือบไม่ได้แล้ว โอ้โห
โอ้ได้นะ
นี่นะเกือบไม่ได้แล้ว
เกือบไม่ได้
เนี่ย
โอ้ยลุงบ่าวได้ตัวใหญ่
เกือบไม่ได้แล้ว
เกือบไม่ได้นะลุงบ่าวบอก
มันใจตักวันนอนมาดิ ตึ้งกูลาเป็นนอนมาได้
เห็นกุ้งเป็นหนอนนะลุงบ่าวกุ้งเลยหลุด
กุ้งมาแล้ว โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่จะทุกคนตัวใหญ่ โอ้ได้แล้วนะ
นั่นนี่ดีโตกว่าโบยจังเจ้า ไม่ต้องกัน
อุ้ยนั่นตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่ตัวใหญ่แล้ว
อุ้ยตัวใหญ่จ้าตัวใหญ่จ้า โอ้ได้นะ
ก็เห็นน้ำนึกว่าปลาหมึก
อุ้ยตัวใหญ่จ้าตัวใหญ่อุ้ยนั่นอีกตัวบ้าเท่าอ่ะเน่เน่อ้วนเด็กเดียวดีดอยู่
ยังมีอยู่เลย
อืม
โอ้ หมด
อุ้ยนั่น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 อีกตัวอีกตัว
หมด
อีกตัวอีกตัว
เออจากไหนวนแล้วนี่
โอ้ย
จากไหนวิ่งเอาเลย
โอ้ย
นั่นนั่น
อีกจ้ะอีกจ้ะ
นี่ตัวตัวนี้
นั่น
อ๋อ ต้องอะไรดีวะ
อุ้ยอีกจ้ะอีกจ้ะตัวใหญ่ตัวใหญ่ใส่ใส่ลังไหมลุง
เปิดนั่นนั่น มันเปิดด้วยแล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ได้จ้ะ
โอ้จับนะ
นั่นนั่นนั่นโอ้
ดูแล้วไปเดี๋ยว ก็โถยโถยโถย ได้
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ได้อีกจ้า อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ได้ไหมลุง ได้จ้ะ
รับเลยนะ ลูกเราเนี่ย มันก็ตุกตัวเยอะเลยแบบนี้
อุ้ยตัวใหญ่อุ้ยเกือบไม่ได้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อืมเกือบเกือบ
อุ้ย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 มีแต่เกือบนะของลุงบ่าวเกือบไม่ได้
ไม่ได้
ถ้าหวิงมันตักยากนะมันแข็ง
ไม่ได้อยู่
อุ้ยกุ้งตัวใหญ่กุ้งตัวใหญ่อุ้ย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 
เลยเลยโอ้
สองตัว
เออ เดี๋ยว
อุ้ย
หลายนี่
กุ้งตัวใหญ่สองตัว
อือหืออือหือ ที่เอวที่ตรงนู้นนี่ เอาดิ โอ้ยเลยอ๋อนี่ไงปลานี่
โอ้ยปลาทรายตัวใหญ่ลุงบ่าวบอกปลาทรายตัวใหญ่
ดึงกระตุกกระตุกนี่นะยิ่งเลย อืมมา ไอ้ที่จะใส่ขึ้นโอ้ยากจัง เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 
หนูถังหัวไม่ได้เหรอ
มา มันไม่ไก่โอ๊กมาแล้วขึ้นโครง โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยเอา
ผลงานการตักกุ้งขาววันนี้นะคะทุกคน นี่เลยจ้า ได้พอไปตกปลานะคะวันนี้ นี่เยอะอยู่นะคะ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปจ้ะ